สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูฝนพรทิพย์นะคะ วิชาสังคมศึกษาในชั่วโมงนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ สาระสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยคุณครูพรทิพย์ ภักดีตเล็บ
เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ใช้ศึกษาลักษณะทางกายภาพนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ เช่น การสำรวจลักษณะทางกายภาพ การสำรวจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ ก็จะมีหลายชนิด ซึ่งในชั้นป.6 ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้กันนี้จะเป็นในเรื่องของแผนที่ รูปถ่ายทางอากาศ และภาพถ่ายจากดาวเทียมค่ะ เครื่องมือชนิดแรกนะคะ จะเป็นในเรื่องของแผนที่ แผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่แสดงพื้นผิวโลกโดยการย่อส่วน และใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆ ลงบนวัสดุแบนราบ ซึ่งแผนที่นะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ แผนที่อ้างอิง และแผนที่เฉพาะเรื่องค่ะ
แผนที่อ้างอิงนะคะ แผนที่อ้างอิงก็จะเป็นแผนที่ที่นำเสนอข้อมูล สภาพพื้นที่ทั่วไป ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น แผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศนะคะ ซึ่งในตัวอย่างครูฝนยกให้ดูแล้ว ต่อมาคือเรื่องของแผนที่เฉพาะเรื่อง แผนที่เฉพาะเรื่องคือแผนที่ที่นำเสนอข้อมูลเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น แผนที่ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย แผนที่พืชเศรษฐกิจ และแผนที่แสดงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวของประเทศไทยนะคะ ซึ่งครูฝนก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของความสำคัญและประโยชน์ของแผนที่นะคะ ก็จะใช้ในเรื่องของการศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่ต่างๆ และใช้เป็นเครื่องมือในการวางแผนและพัฒนาพื้นที่ เครื่องมือชนิดต่อไปนะคะ ก็คือภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายทางอากาศเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายลงมาจากอากาศยาน เช่น เครื่องบิน บอลลูน ซึ่งภาพถ่ายนะคะจะมีทั้งในแนวดิ่งและในแนวเฉียงกับพื้นผิวโลก ภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏบนพื้นผิวโลกในมุมกว้าง และเป็นการแสดงข้อมูลที่มองลงมาจากมุมสูงนะคะ ต่อมาในเรื่องประโยชน์ของภาพถ่ายทางอากาศนะคะ ภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยเป็นภาพถ่ายที่ใช้สำรวจพื้นที่ เพื่อทำประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น สำรวจแหล่งโบราณคดี และแหล่งท่องเที่ยว ศึกษาสภาพพื้นผิวโลกเพื่อพัฒนาแหล่งทรัพยากรค่ะ เครื่องมือชนิดสุดท้ายนะคะภาพถ่ายจากดาวเทียมเป็นภาพที่ถ่ายจากดาวเทียมและส่งสัญญาณมายังพื้นโลกนะคะเนื่องจากเป็นภาพที่ถ่ายจากระยะที่สูงมากทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีรัศมีครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง โดยอาจครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดหรือประเทศหรืออาจจะเน้นถ่ายเฉพาะบางพื้นที่ก็ได้เป็นภาพที่มีความแม่นยำค่อนข้างมากนะคะและปัจจุบันก็นิยมนำมาใช้ศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ค่ะ ประโยชน์ของภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะจะใช้ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในด้านการทำแผนที่สุดท้ายที่เห็นกันเด่นชัดและบ่อยครั้งนะคะในด้านของอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาก็จะใช้ในเรื่องของการติดตามลักษณะสภาพภูมิอากาศประจำวันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์กันไปแล้วนะคะ ครูฝนก็อยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนความรู้เพิ่มเติมในหนังสือเรียนวิชาสังคม หน้า 152 ถึงหน้า 154 แล้วเปิดเรียนมาเจอกันนะคะ